ครับ สวัสดีครับนะครับ ครีเอเตอร์นะครับ มือเก่ามือใหม่นะครับ เดี๋ยวหมู่ลืมนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเพียวนะครับ มาหาพี่หาน้องนะครับ มายามพี่ยามน้องนะครับ มาเว้าสู่ฟังคือกันครับว่าผ่านแล้วนะครับ ผ่านทั้ง Reels ผ่านทั้งสตรีมแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นจั่งใดแน่นอบ่าวเพียวนะครับ มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับเด้อนะครับ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นจั่งใดแน่นะครับ เว้านี่นะครับ มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เพราะว่านะครับ ให้พี่น้องเตรียมตัวไว้นะครับ เตรียมตัวจั่งใดก็ต้องเจอแท้ครับเนาะ บ่แม่นว่าผ่านแล้วนะครับ ได้เงินเพิ่นเลยครับ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องเงินนะเข้ามานำแหน่นะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับ เป็นแนวทางในการเฮ็ดนะครับ เพื่อจะได้เตรียมตัวนะครับ เตรียมแนวทาง เตรียม <laughs> อิหยังเขาเอิ้น เตรียมหลักสูตร เตรียมงัดเคล็ดลับวิชาออกมานะครับ เพื่อเฮ็ดจั่งใดเหรียญจั่งสิได้ขยับนะครับเนาะ นะครับ บ่าวเพียวสิแนะนำจั่งซี้นะครับ การที่ผ่านแล้วนะครับ บ่แม่นว่าสิได้เงินเพิ่นเลยครับ กะยากพอสมควรครับพี่น้องเนาะ ต้องมีความตั้งใจสูง คลิปต้องปังอีหลีครับ แล้วก็เฮ็ดนะครับ แบบต่อเนื่องอีหลีครับ บ่แม่นว่า บ่าวเพียวสิขออนุญาตเว้าตรงๆนะครับเนาะ การเฮ็ดคลิปแรกๆเนี่ย เราอาจจะเป็นเข้าโรงเรียนประถมเนาะนะครับ เข้าโรงเรียนประถม ตอนนี้นะครับ เริ่มผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านดาวก็สิเป็นมัธยมนะครับ มัธยม ม.ปลายก็สิเป็นผ่าน Reels นะครับ ผ่านสตรีมผ่าน Reels ก็สิเริ่มขยับเข้าปริญญานะครับเนาะ ยกตัวอย่างจั่งซี้ครับ หลักสูตรมันคือกันบ่นะครับ ผมว่ามันแตกต่างครับเนาะ ตอนแรกๆเฮ็ดนะครับ อาจจะนะครับ ใช้ชีวิตประจำวัน เดินทาง เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดกับข้าว ชวนหมู่กินข้าว ถ่ายโน่นถ่ายนี่นะครับ ก่อนที่เพิ่นจะผ่าน ถ่ายได้ครับ อันนั้นคือเป็นหลักสูตรพื้นฐานเนาะนะครับ สำหรับหลักสูตรปริญญาตรี หรือว่าหลักสูตรคนที่ผ่านแล้วเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันต้องสร้างตัวตนให้ชัดเจนครับเนาะ บ่แม่นว่าสิได้เงินเพิ่นง่ายๆครับ บ่แม่นว่า เอาผมเว้าตรงๆเลยแล้วกันครับ คลิปนะครับ ถ้ายอดวิวบ่ถึง 10,000 วิวนะครับ ค่อนข้างเหรียญขยับยากเลยนะครับ อัน 100 200 วิวบ่ต้องไปพูดถึงในเรื่องของ Reels นะครับเนาะ เรื่องของ Reels นี่แทบสิบ่ขยับเลยครับ ผู้ใดผ่านสิพอเข้าใจสิพอฮู้ครับ <coughs> อันเว้าเนี่ย เพื่อให้พี่น้องเตรียมตัวได้ครับ ว่าถ้าผ่านแล้วเนี่ย บ่แม่นว่าอยู่ดีๆ ลงคลิปไปซุมื้อสิได้เงินเด้นะครับ ลงไปถ้ายอดวิวบ่ถึงพัน บ่ถึงหมื่นนะครับ ให้บ่าวเพียวเว้าตรงๆนะครับเด้อนะครับ บ่มีประโยชน์ครับ ยอดเหรียญแทบจะบ่ขยับเลย บางคลิปโฆษณาเข้าก็จริงนะครับ เหรียญแทบบ่ขยับเลยครับเนาะ 0.01 นะครับ 100 คลิปนะครับ จั่งสิได้จักเหรียญหนึ่งนะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ให้เว้าเรื่องนี้หลายปานใดนะครับ แต่ว่าความในใจบ่าวเพียวอยากให้บอก อยากบอกครับ หมู่เจ้านะครับ ถ้าผู้ใดบ่ทันผ่านนะครับ ฟ้าวสร้างตัวตนครับ สร้างตัวตนจั่งใด บ่าวเพียวก็กำลังค้นหาอยู่ครับ ค้นหาตัวตนเจ้าของว่าสิไปแนวทางใดดี คลิปจั่งสิปังนะครับ เอาซื่อๆ เว้าตรงๆ นะครับ ยอดที่เห็นได้ชัดเจนก็คือต้องหมื่นวิวขึ้นครับ ฟังบ่ผิดนะครับ ถ้านะครับ 100 200 วิว 1,000 วิวนะครับ แทบจะบ่ขยับเลยครับ ตอนนี้นะครับ เพิ่นแฮ่งพิจารณาตามความเหมาะ ตามเพิ่นนะครับ เพิ่นทั้งดึงกลับแน่นะครับ ทั้งให้น้อยแน่นะครับ ตอนนี้นะครับ ให้หมู่เจ้าเตรียมตัวเลย ถ้ามาผ่านโฆษณาในคลิป Reels ผ่านในสตรีม หมู่เจ้าก็ต้องเจอครับ เฮาสิเริ่มไต่ระดับจาก ม.ปลายมาเข้า เริ่มต้นสิเข้าปริญญาเนาะครับเนาะ เริ่มต้นสิเข้าปริญญาแล้ว ต้องมีหลักสูตรที่ชัดเจน ต้องมีตัวตนที่ชัดเจนครับ เจ้าสิเฮ็ดหยัง เจ้าเตรียมตัวไว้เลยครับ คือบ่าวเพียวนี่ กะก่อนสิผ่านมากะถ่ายชีวิตประจำวันคือกันครับ บ่ได้มีตัวตนที่ชัดเจน ตอนนี้ก็เริ่มสิคิดสิสร้างนะครับว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้คลิปละหมื่นวิวนะครับ มันต้องเป็นจั่งซี้ครับ แต่ซั้นบ่ได้เลยนะครับ ผู้ติดตามอย่างน้อยๆ ต้องมี 2 ถึง 3 แสนคนนะครับ จั่งสิอยู่ได้ จั่งสิได้เงินทุกเดือนนะครับเนาะ อันนี้นะครับ คลิปนี้ก็เว้ายาวแน่นะครับ อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับ เตรียมตัวนะครับเด้อ เตรียมตัวไว้นะครับเนาะ บ่าวเพียวบ่ได้มาเว้าให้หมู่เจ้าท้อหมู่เจ้าถอย บ่ได้มาเว้าให้หมู่เจ้าถอดใจครับ แต่อยากให้เจ้าฮู้ว่า ถ้าผ่านแล้ว ยอดวิวส่ำนี้ มันสิเป็นจั่งใดต่อ มันสิได้เท่าใด มันสิได้อีหลีบ่นะครับ ยังบ่ทันได้ปัง ยังบ่ทันได้ครับ ถ้าปังหมื่นวิวขึ้นนะครับ มีโอกาสนะครับ หมื่นวิวขึ้นมีโอกาสได้หลายนะครับ แต่ว่าถ้าส่ำนี้ ส่ำบ่าวเพียวอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าบ่ขยับครับ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ กะบ่ได้ถึง 100 นะครับ บ่ได้ถึง 100 เหรียญนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ สู้ต่อไป วางเป้าหมายกันต่อไปครับ แล้วกะนะครับ สร้างตัวตนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ครับ อย่าให้คือผมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์บ่าวเพียวเลยนะครับ นี่ความในใจบ่าวเพียวออกมาบอกครับ สวัสดีครับ